เดี๋ยวสำหรับคอร์สนี้พี่ต้องขอ intro ก่อนนะครับน้องก็คือคอร์ส Advanced CU-AAT เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ Advanced CU-AAT เนี่ยคือเราเนี่ยจะเป็นเน้นตะลุยทำข้อสอบเนาะเด็กๆนะอ๋อคือเป็นตะลุยทำข้อสอบเลยคือจะไม่ได้ทวนเนื้อหาให้แต่ว่าเดี๋ยวบอกอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดน้องเปิดหนังสือมานะเดี๋ยวอันนี้แบบพี่ขอเปิดไฟล์ที่มันเป็นแบบดูง่ายๆกว่านี้หน่อยนึงนะครับถ้าเกิดน้องเปิดหนังสือมาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สองส่วนนะครับน้องก็คือส่วนแรกเนี่ยนะอันนี้เป็นเดี๋ยวส่วน intro ก็คือ intro นะเดี๋ยวพี่มาว่ากันก็ไอ้ส่วนที่เป็นหน้าสีสีเนี่ยนะ F800 เนี่ยอันนี้คือส่วนสรุปสูตรนะเด็กๆนะอันนี้คือ นะตึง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 นะอันนี้คือส่วนสรุปสูตรซึ่งส่วนสรุปสูตรเนี่ยถ้าเกิดใครไม่เคยเรียนคอร์ส CU-AAT มาก่อนอ่ะพี่แนะนำเลยว่าเดี๋ยวน้องไปนั่งเปิดดูนะแบบว่าอันนี้มีสรุปให้ทุกบทเลยก็แบบ algebra geometry นะเดี๋ยวแบบ เนี่ยนะลองดูนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยพี่จะไม่ได้ทวนเนื้อหานะเพราะว่าสำหรับคอร์สเนี้ยคือมาถึงเราจะมาตะลุยทำข้อสอบเก่ากันเลยนะครับก็มันก็จะมี algebra word problems เนี่ยน้องลองเปิดดูได้เนาะ geometry ที่เป็นเลขาคณิตนะครับผมนะตามนี้แล้วก็มีอีกเพียบเลยเนาะอันนี้คือส่วนแรกนะส่วนที่เป็น F800 หรือว่าสรุปสูตร formula สำหรับ 800 เต็มนะครับส่วนนี้จะไม่ได้สอนนะแต่ว่าเด็กๆลองไปอ่านดูนะต่อไปส่วนที่ 2 ที่เราจะมาลุยกันก็คือส่วนที่เป็น past paper หรือว่าส่วนที่เป็น full test ส่วนที่เป็น full test แล้วกันนะก็คือเป็นข้อสอบแบบว่าเต็มๆซึ่งชุดนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าแบบเพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ในเล่มนี้เนี่ยคอร์สเรียน 8 ครั้งมีข้อสอบอยู่ 9 ชุดนะจะบ้าตายนะจะสอนยังไงให้จบนะ เลขยกกำลังนะครับน้อง exponent นะเดี๋ยวอันนี้บอกก่อนเนาะก็คือถ้าเกิดนะใน CU-AAT นะใน CU-AAT นะอันนี้ exponential equation ใช่ไหมหรือว่าสมการเลขยกกำลังเนาะexponential equation สมการเลขยกกำลัง ปึ๊บ เนาะก็จริงๆอ่ะอันที่มันออกบ่อยๆนะน้องมันก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ประเภทนะน้องเดี๋ยวนี้พี่ถือโอกาสทวนเลยนะครับก็คือประเภทแรกเนาะก็คือ same base นะฐานไม่เหมือนเนี่ยนะไอ้ผู้ฐานเหมือนกันเนี่ยอย่างเช่นแบบว่า a ยกกำลัง x เท่ากับ a ยกกำลัง y ใช่ไหมอันนี้ถ้าฐานเหมือนกันน้องก็จับข้างบนมาเท่ากันได้เลยใช่ไหมก็คือ x เท่ากับ y เนาะ อันนี้อันแรกทีนี้ข้อนี้ไม่ใช่ข้อนี้เนี่ยเป็นแบบ different base นะเป็น different base หรือว่า คนละฐานกันอะซึ่งอย่างอันเนี้ยน้องดูน้องก็จะเห็นแล้วว่ามันเป็นฐานเลข3กับเลข4ใช่ป่ะคือ4อ่ะมันก็เป็นแก๊ง2ยกกำลังอ่ะมันไม่มีทางเหมือนอยู่แล้วนะคือถ้าเกิดมันยกมันเป็นแบบว่าคนละฐานเนี่ยให้น้องลองนึกถึงเคสที่แบบเฮ้ยมันยกกำลังอะไร0ทั้งคู่ป่ะอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดใครลองแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดมันยกกำลัง0ทั้งคู่เนี่ย มันก็จะเท่ากันใช่ไหมเท่ากัน1เนาะอันนี้ก็จะเป็นเคสแบบยกกำลัง0กับอีกเคสหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบว่า different base แล้วข้างบนก็ไม่เหมือนกันอีกอันนั้นอาจจะต้องใช้ log แต่พี่ว่า log เนี่ย logarithm อะเนาะมันแทบมันไม่ค่อยได้ออกอะพูดตรงๆนะเพราะว่าคือ log เนี่ยใน CU-AAT อาจจะแบบไม่ใช่เรื่องที่เขาชอบออกแล้วกันนะแบบแทบจะไม่เห็นเลยนะครับโอเคนะอ่ะแล้วก็อันที่3นะครับน้องอันที่3เนี่ยอันนี้นานๆออกทีแล้วพี่ว่าแบบไม่ยากด้วยแต่เด็กชอบทำผิดนะคือ a ยกกำลัง b ได้1เนี่ยอันนี้พอดีเดี๋ยวจะมีอยู่ในชุดถัดๆไปมั้งนะอันเนี้ยก็จะแบบว่าเป็นเคสที่แบบพิเศษที่ต้องระวังนะครับน้องคือเลขที่มันยกกำลังได้1เนี่ยมันก็จะมีอยู่3แบบ3แบบ3แบบนะครับก็คือมีแบบแรกเนาะแบบแรกก็คือฐานเนี่ยเป็นเลข1ก็คือเป็น1ยกกำลังอะไรก็ได้1หมดอะนะกับอันที่2เนี่ยก็คือเป็นแบบว่าไอตัว b เนี่ยเป็นยกกำลังแบบว่ากำลัง0น่ะเพราะว่าเลขอะไรก็ตามยกกำลัง0เนี่ยมันก็จะได้1หมดใช่ไหมแบบว่า a ยกกำลัง0เนี่ยก็จะได้1แล้วก็อีกเคสหนึ่งนะครับน้องอ่ะเคสที่3เนาะ เคสที่3เนี่ยก็คือ อะไรอ่ะ a เป็นลบ1น้องก็คือฐานเนี่ยเป็นลบ1แต่ว่า b นะยกกำลังด้วยเลขคู่อ่ะเพราะว่าลบ1ยกกำลังเลขคู่ใช่ป่ะก็จะได้1นะครับผม นะโอเคนะอ่ะอันนี้มี3เคสเนาะซึ่ง ข้อนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ข้อนี้จริงๆก็ข้างซ้ายลอกมาก่อนนะ3กำลัง 2x ลบ6ส่วนด้านขวาเนี่ยเราปรับนิดนึงใช่ไหม2กำลัง2เนาะแล้วก็ วงเล็บ x ลบ3เนี่ยโอเคก็3กำลัง 2x ลบ6นะเท่ากับ2ยกกำลัง 2x ลบ6เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเท่ากันได้ก็คือทำไมไอ้ก้อนข้างบนเนี้ยต้องเท่ากับ0เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ก้อนข้างบนเนี้ยต้องเท่ากับ0เพราะมันจะได้เหมือนแบบ3กำลัง0เท่ากับ2กำลัง0เนาะเท่ากัน1ก็เลยเราก็เลยจะมาแก้สมการนี้เนาะก็จะได้ x เป็น3นั่นเองเขาไม่ได้ถาม x เนาะเขาถาม2ยกกำลัง x นะครับน้องอ่ะ พอเราได้ x ออกมาเป็น3เนาะพอเราได้ x ออกมาเป็น3เนี่ยเราก็ไปหา2กำลัง x เนาะก็คือ2กำลัง3นะครับ นะอ่ะ อันนี้ดูดีๆนะตอบ e นะ หน้านี้นะ30นะครับผมนะอ่ะหน้า30นะอันนี้คือแบบจำได้คือตอบนะจำไม่ได้นี่คือเสียเวลาทำมากนะถ้าไปนั่ง proof นะก็คือไอ้ที่มันชอบออก CU-AAT เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับวงกลมครับน้องกับสามเหลี่ยมเนี่ยมีเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ In circle กับ circumcircle นะวงกลมในสามเหลี่ยม อันนี้ก็ in circle นะส่วน circumcircle ก็ตามชื่อเลยน้อง circum แปลว่าล้อมรอบใช่ไหมก็ถ้าวงกลมล้อมรอบสามเหลี่ยมจะเป็นแบบด้านขวา ทีเนี้ยรู้สึกว่าไอ้ข้อ 40 เนี่ยมันจะเล่นกับเราไอ้เรื่อง in circle เลยนะ ก็คือวงกลมอยู่ในสามเหลี่ยม ทีนี้เป้าหมายของเรื่องนี้คืออะไร เป้าหมายของไอ้เรื่องนี้มันคือเราอยากหา radius เนาะหรืออยากหารัศมี ก็ถ้าเกิดเป็นวงกลมในสามเหลี่ยมนะน้อง r เนี่ย radius นะครับผมนะ สามารถหาได้จาก 2 คูณ a ส่วน p นะนะ r เนี่ยนะเท่ากับ 2 คูณ a ส่วน p โดยที่ a คืออะไร a คือ area ของสามเหลี่ยม แล้วก็ p คือ perimeter ของสามเหลี่ยมนะ พื้นที่ของสามเหลี่ยม แล้วก็ความยาวรอบรูปนะไอ้ perimeter คือความยาวรอบรูป หลักการวิธีการจำง่ายๆนะน้องก็คือนะ2 wrap 2 wrap นะ2 wrap ก็คือมีเนี่ยมี 2 แล้วก็มี wrap เนี่ยนะ โอเค ซึ่งอันเนี้ยใช้ได้กับทุกสามเหลี่ยมเลย คือถ้าเป็นวงกลมอยู่ในสามเหลี่ยมนะ อยากจะหา r เนี่ยก็ r เท่ากับ 2a ส่วน p ได้เลยนะครับ พี่ย้ำให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเขาบอกว่าวงกลมนะ radius r นะครับ is inscribed in triangle ABC whose perimeter นะครับ หมายถึงว่าความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมเนาะเป็น 32 นะครับขนาดถามว่า what's the area of triangle นะ หาพื้นที่สามเหลี่ยมนะอ่ะ ย้ำไปอีกหนึ่งรอบน้องจะได้จำได้เนาะ in circle นะครับ หรือว่าวงกลมในสามเหลี่ยมเนาะ ถ้าน้องมีวงกลมอยู่ในสามเหลี่ยมบึบ บึบบึบ นะสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะน้อง อันนี้สูตรเดียวกันหมดนะ ก็คือ r เนี่ยจะเท่ากับ 2a ส่วน p นะr เท่ากับ 2a ส่วน p โดยที่ a เนี่ยคือ area เนาะ area ของสามเหลี่ยม แล้วก็ p เนี่ยคือ perimeter นะครับของสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นนะเราก็แทนค่าได้เลยนะเขาบอกว่าถ้า radius เป็น r แล้วก็ถาม a ใช่ไหม perimeter ตัว p เนี่ยคือ 32 นะน้องก็สามารถหา a ได้ละติด r ไว้ได้อ่ะข้อนี้ติด r ไว้ นะอ่ะ a เท่ากับ 16r เนาะ ก็ ตอบข้อ C นะครับ อันนี้หน้า 28เนาะหน้าเมื่อกี้ใช่ปะไอ้26 26นะก็อันแรกนะครับ ถ้าเกิดเรามีสามเหลี่ยมนะ สมมติสามเหลี่ยมสีน้ำเงิน กับสามเหลี่ยมสี นะ สามเหลี่ยมสีแดงเดี๋ยวขอใส่สีให้มันก่อน นะสามเหลี่ยมสีน้ำเงินกับสามเหลี่ยมสีแดงอย่างเงี้ยนะเขาบอกเลยว่าสามเหลี่ยม2อันเนี้ยพื้นที่เท่ากันแน่นอนพื้นที่เท่ากันแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า base อ่ะมันก็เส้นเดียวกันอ่ะ height มันก็เส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นอ่ะนี่เลยนะก็ area ของสามเหลี่ยมน้ำเงินกับ area ของสามเหลี่ยมแดงเนี่ยเท่ากันนะเท่ากันต่อไปนะด้านขวาน้องด้านขวาเนี่ยอันนี้คือข้อที่เราจะทำเมื่อกี้เลยข้อ14นะคือถ้าเรามีสามเหลี่ยมที่แบบเหมือนมันสอดไส้กันอยู่อะนะแล้วบอกว่า BD ต่อ DC เนี่ยเท่ากับ M ต่อ N BD ต่อ DC นะเท่ากับ M ต่อ N นะ ก็ <coughs> เนี่ยเขาบอกได้เลยว่า A ที่เนี่ยอันนี้นะ BD ต่อ DC นะ M ต่อ N นะ area ของสามเหลี่ยม ABD กับ area ของสามเหลี่ยม ACD เนี่ย ratio มันจะเป็น M ต่อ N เหมือนกันจะเป็น M ต่อ N เหมือนกันยกตัวอย่างนะพี่ยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าพี่บอกว่าไอเนี่ยยาว3 n เป็น2นะ แล้ว n เป็น2นะอ่ะเดี๋ยวขอลบก่อน <coughs> ratio น้องของไอ้สามเหลี่ยมนะพื้นที่สามเหลี่ยมก็จะเป็น3ต่อ2เหมือนกันนะ area เนาะสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าสมมติ area ของสามเหลี่ยม ABD อ่ะมันก็1ส่วน2คูณ3แล้วก็คูณ h ในขณะที่ area ของสามเหลี่ยม ACD เนี่ยมันก็1ส่วน2คูณ2คูณ h มันก็เนี่ยถ้าน้องสังเกตดูมันจะแบบ มันจะมีเลข3เนี่ย นะกับเลข2อ่ะที่ต่างกันก็คือ ratio เนี่ยเป็นแบบเหมือน3ต่อ2ได้เลย อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือเหตุผลนะทีเนี้ยไอ้ข้อเมื่อกี้ นะเดี๋ยวเราจะใช้ fact อันนี้เลยนะว่า ratio ของ base เป็นเท่าไหร่ ratio ของ area ก็จะเป็นเท่านั้นนะครับผม มากลับไปข้อ14เนาะ อุ้ยอยู่หน้าไหนวะ <coughs> แล้วกลับมาอันนี้นะครับน้องก็ key นะ key นะ ของข้อนี้เลยก็คือถ้าเกิดเราอ่ะรู้ว่า นะ BC ต่อ CD ต่อ DE เนี่ย เป็น2ต่อ3ต่อ4โอเคไหมเนี่ยอันเนี้ยเป็น2ต่อ3ต่อ4โดยที่ความยาวมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็น2กับ3กับ4ก็ได้นะเราจะรู้เลยว่าพื้นที่สามเหลี่ยมนะอันซ้ายนะพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็จะนะต่อสามเหลี่ยม ACD เนี่ยต่อด้วยสามเหลี่ยม ADE ก็จะเป็น2ต่อ3ต่อ4เหมือนกันก็จะเป็นแบบ 2A ต่อ 3A ต่อ 4A เหมือนกันเป็น ratio นี้นะก็พี่ให้นี้เป็น 2A อันนี้ 3A อันนี้ 4A แล้วกัน โอเคถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าน้องทำเป็นแบบนี้มันจะเร็วมากน้องก็คือเขาบอกว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ADE นะครับ 5 greater than นะมากกว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ABC อยู่5ก็ ADE เนี่ยคือ 4A 5 greater than สามเหลี่ยม ABC นะ 2A นี่นะก็ 4A เท่ากับ5บวก 2A นะครับแล้วเราก็จะสามารถ solve แบบว่าแก้หา A ได้ละเราก็จะได้ว่า 2A นะ 2A เท่ากับ5 A เท่ากับ 2.5 เนี่ยเราก็จะได้แล้วว่าอ๋อพื้นที่นะครับไอ้ไม่ใช่พื้นที่สิตัว A เนี่ยตัว A เนี่ยก็คือ 2.5 นะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ตรงเนี้ย 2A ก็คือ5ไอ้ตรงนี้ 4A ก็คือ10ใช่ไหมแล้วก็ 3A นี่คือ 7.5 เนาะ โอเคก็เลยตอบนะ ACD ก็เลยตอบ 7.5 นะครับผม